The Sorcerer's Apprentice หนังเริ่มต้นในยุคกลางที่กรุงปารีส เมอริน พ่อมดผู้ยิ่งใหญ่ต่อสู้กับโมกาน่า พ่อมดหญิงที่ชั่วร้าย ซึ่งต้องการใช้พลังเวทมนต์เพื่อครองโลก โดยการใช้ Dark Magic เพื่อควบคุมมนุษย์และทำลายโลก ในการต่อสู้ครั้งนี้ เมอรินพบกับ boy คนหนึ่ง ชื่อดิกซี่ ซึ่งเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์ในการใช้เวทมนต์อย่างมหาศาล หลังจากช่วยเด็กหนุ่ม เมอรินตัดสินใจที่จะฝึกฝนเขาให้เป็นผู้สืบทอดพลังของเขา เพื่อปกป้องโลกจากมูกาน่าและผู้อื่นที่ใช้เวทมนต์ชั่วร้าย เมอรินตกอยู่ในกับดักเมื่อมูกาน่าใช้กลยุทธ์ล่อลวงให้เขาตกเป็นเชลย ด้วยการใช้เวทมนต์ที่ทรงพลังทำให้เมอรินถูกจับกุมและส่งไปยังมิติอย่างสมบูรณ์ ซึ่งเขาไม่สามารถกลับมาได้อีกต่อไป แต่ก่อนที่จะถูกจับเมอรินได้สั่งให้เด็กหนุ่มดิกซี่กลับไปและหาวิธีที่จะหยุดยั้งโมกาน่าในอนาคต หนังกระโดดมาในยุคปีปัจจุบันปี สองพันสิบ เดฟ เด็กหนุ่มที่มีพรสวรรค์ในการคำนวณและวิทยาศาสตร์ ได้ค้นพบเวทมนต์จากการพบกับบันซาซาผู้เป็นพ่อมดที่สืบทอดพลังของเมอริน หลังจากเหตุการณ์ต่างๆทำให้เดฟกลายเป็นผู้ที่มีความสำคัญในการสู้กับโมกาน่าที่กลับมามีชีวิตอีกครั้ง บันทาซาตัดสินใจฝึกฝนเดฟในการใช้เวทมนต์แม้ว่าเดฟจะไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเองก็ตาม เขาต้องฝึกใช้เวทมนต์เพื่อรับมือกับความท้าทายที่รออยู่ข้างหน้า พวกเขาฝึกในห้องที่เรียกว่า The Sorcerer ที่เต็มไปด้วยเครื่องมือเวทมนต์และพลังอันยิ่งใหญ่ บ่อยครั้งเดฟผิดพลาดและทำให้เวทมนต์ของเขาหลุดลอยไป แต่บาทาซ่ายังคงเชื่อในตัวเขาและช่วยให้เขาพัฒนาความสามารถในการใช้เวทมนต์ ในขณะเดียวกันโมกาน่าผู้ติดตามของเธอกำลังหาวิธีที่จะปลุกพลังของมาริน ขึ้นมาอีกครั้ง โดยหวังว่าจะใช้มันเพื่อครองโลก และเธอก็ได้พยายามหาวิธีที่จะปลุกคืนสิ่งที่ทำให้เธอมีพลังมากที่สุด เมื่อโมกาน่าเริ่มตามล่าหาแหล่งพลังงานเวทมนต์เธอรู้ว่าเดฟคือกุญแจสำคัญในการทำลายอาณาจักรของเมอริน เมื่อโมกาน่าปลุกคืนพลังและเข้ายึดครองเมือง เดฟและปันทาซาต้องร่วมมือกันเพื่อหยุดเธอในขณะที่พวกเขาต้องเผชิญกับการทดสอบที่ยากลำบาก เดฟพบว่าตัวเองมีพลังที่แข็งแกร่งกว่าที่เขาคิด ในช่วงเวลานี้เขาได้เรียนรู้ที่จะควบคุมเวทมนต์และเข้าใจถึงความสำคัญของการเชื่อตัวเอง การต่อสู้ระหว่างพ่อมดทั้งสองฝ่ายถึงจุดสูงสุด เมื่อโมกาน่าและผู้ติดตามของเธอมาถึง The Sorcerer ผู้ที่แย่งชิงบัลลังก์และเมอรินในการต่อสู้ครั้งสุดท้ายเดฟต้องใช้เวทมนต์ทั้งหมดที่เขาได้เรียนรู้จากบันทาซาเพื่อเอาชนะโมกาน่าและยุติการปฏิบัติชั่วร้ายของเธอ ในช่วงการต่อสู้ที่ดุเดือด เดฟใช้เวทมนต์ที่มีพลังลึกลับ ซึ่งทำให้เขาสามารถควบคุมพลังที่ทรงพลังของเมอริน โดยเฉพาะการใช้ The Dragon Fire เพื่อต่อสู้กับโมกาน่า การต่อสู้นี้สร้างความตื่นเต้นและบีบคั้นจนถึงวินาทีสุดท้าย หลังจากการต่อสู้ที่น่าตื่นเต้น เดฟและบันทาซ่าสามารถยับยั้งโมกาน่าและการทำลายแผนการของเธอได้สำเร็จ เดฟกลายเป็นพ่อมดที่มีความสามารถและเป็นผู้ที่สืบทอดของเมอรินพร้อมกับบันทาซ่าในการปกป้องลูกจากภัยคุกคามที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต